ขยะมันมาจากไหนเยอะแยะไปหมดเลยเฮ้ยอะไรวะเนี่ยโอ้โหนี่ขนาดมีถังขยะให้ทิ้งหรือถังขยะมันเต็มแล้วก็ไม่รู้เหมือนกันทิ้งได้เลยไหมนี่ไงทิ้งได้นี่ถังขยะเล็กๆก็ทิ้งได้นะครับสวัสดีทุกคนนะครับผมกลับมาสู่สถานีนายสถานีจำเป็นกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะตอนนี้โอ้โหเหมือนจะเป็น demo นะครับอย่างที่บอกไปเมื่อ part ที่แล้วหรือเปล่าผมได้พูดไหมคือมันจะเป็น demo อยู่นะครับจริงๆตัวเกมจริงๆเนี่ยจะเปิดให้เล่นเต็มตัวเต็มนะครับในปลายปีนี้ซึ่งตอนนี้เราก็มาเล่น feature ที่เขาให้มาก่อนนะครับ part ที่เราหยุดไว้ที่ตรงนี้นะฮะมีการเข็นรถได้นี่เห็นไหมเข็นของไปเอาของที่ส่งมาครับโอ้โหมาถึงก็เอาเลยตรงนี้โหลดมาเลยครับนี่เป็นของมีสัญลักษณ์ด้วยห้ามโยนเดี๋ยวแตกนะฮะห้ามเปียกพื้น นู่นนั่นไปเข็นมาเลยเข็นรถมาเลยฮะมาแล้วมาแล้วเอามาจอดตรงนี้นี่คือ quest ของเรา unload มันเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นเทปใช่ไหมคือเรามาใส่นี่ไว้แล้วก็เอา อุปกรณ์มาใส่นะฮะนี่ใส่เข้าไปเลยใส่ได้99อันมีอยู่49อันโอเคมาแล้วเอาแล้วว่ะเปิด post office แต่ตอนนี้มีคนมาซื้อตั๋วแป๊บหนึ่งครับผมมีซื้อโอเคครับผมเที่ยวเดียวโซน B แล้วก็ทำงานนะครับ ส่วนลดคนทำงานโอ้แล้วไม่มีลูกน้องเหรอชิปเป่งแล้วไง two way ไม่มีลูกน้องมีคนมาฝากของแล้วครับล่าสุดตอนนี้ แป๊บหนึ่งฮะขายตั๋วก่อนโอ้ยวันนี้วุ่นวายมาก2แล้วก็นี่นะครับไม่มี โอเคปริ้นเลยฮะเรียบร้อย
Great service.
มีคนมาแล้วนี่ไงโอ้โหคนมาแพ็คของเพียบเลยฮะ ไหนดูซิเป็นสแกนดิเนเวียหรือเปล่าอันนี้ชั่งน้ำหนักก่อนครับติ๊ดโอเคสแกนเรียบร้อยแล้วก็เอามาตรงนี้เพื่อเช็คโอเคนี่ให้ติดได้เอามันจะมีน้ำหนักมีเรื่องของน้ำหนักเกินนู่นนี่นั่นน้ำหนักเยอะไหมแล้วก็ติดให้ถูกต้องนะครับแล้วก็กด 11.04 11.04 มีอันนี้แปะอันนี้ได้แล้วก็กดชั่งน้ำหนักใช่ไหมน้ำหนักเรียบร้อยครับเสร็จแล้วแป๊บนึงนะฮะแล้วก็อ๋อแล้วก็มาวางไว้นี่นี่เป็นไงโอ้โหโคตรตรึงอันนี้โอเคครับปริ้นใบเสร็จขอบคุณ
Perfect.
ครับขอบคุณมากครับตอนนี้มีคนซื้อตั๋ว3คน
Thanks a lot.
I have a package to.
ฮะโอ้โห ครับผม I have to package เดี๋ยวแปะตรงนี้ก่อนฮะมีอะไรบ้างฮะอันนี้มีเช็คน้ำหนักก่อนเช็คแล้วสแกนแล้วยังไม่รู้น้ำหนักนะครับกดน้ำหนักก่อน 0.3 อันตรายแล้วก็ เบาบาง นี่ใช่ไหมอันนี้คือโอเคครับแล้วก็ยัวเชลเลยเอ้าเหรอมัน3อันเหรอโอเคอ่ะปิ้นอันนี้เขายัง สอนเราอยู่ตอนนี้เราต้องเรียนรู้นะฮะเรียบร้อยครับเชิญเลยฮะแป๊บนึงครับขายตั๋วก่อนฮะโอ้โห
That's spot on. Hello.
hello มาเลย hello โอ้โหไปกับโซน B แล้วก็ worker โอ้โหแม่งทำ2หน้าที่มันมีลูกน้องไหมก่อนตอนนี้หรือยังไงอันนี้ two way แล้วก็ two way โซนไหนวะอ๋อเขาไม่ได้บอกโซนอันนี้คือโซน B นี่บอกมาเป็นชื่อรัฐเอานะฮะแล้วก็เป็น senior แล้วก็มีกระเป๋าเพิ่มโอเคครับได้เลยฮะขอบคุณมากครับโอ้โหแม่งมาแต่วันมาเร็วเหลือเกินแล้วตอนนี้เราต้องมาดูชื่อเมืองเองด้วยนะฮะนี่มันจะเน้นเข้มอย่างนี้ให้นะครับ student ไปเรียนไปเรียนไปเรียนนะครับแป๊บหนึ่งครับเคลียร์พื้นที่ตรงนี้ก่อน two way ชื่อเมืองอันนี้เลยถูกต้องนะฮะ ดีที่มัน mark แบบว่าตัวเข้มๆไว้นะไม่งั้นนี้พาน้องหมามาด้วยเหรอครับ อันนี้มีน้องหมามาด้วยนะฮะ อ๋อ พาน้องหมามาครับ เชิญครับ ต่อเนื่องเลยครับ คุณป้าว่ายังไงครับ Region A โอเค เรียบร้อยครับ ตั๋วฮะ
Perfect.
ขอบคุณ ครับ perfect ครับ
Thanks a lot.
perfect สแกนก่อน โอเค น้ำหนักยังไม่รู้นะครับ ชั่งน้ำหนักก่อน 0.3 เหมือนเดิมนะครับ โอเค แล้วก็เอา shelf เลย เอาเข้า shelf เลย โอเค เรียบร้อยยัดเลยครับ กดเลยฮะ อันนี้ต้องใส่อันนี้ด้วยไหม
I have a package to send.
ใส่ได้เหมือนกันฮะ ใส่ไปเลย แพ็กเกจ โอ้ อันนี้ชิ้นใหญ่ครับ ชิ้นใหญ่มากอันนี้ สแกนชิ้นใหญ่ แล้วก็เอามาวางไว้นี่ ผมว่า 0.6 6.54 กิโลนะครับ 6.54 กิโล แล้วก็มีความบอบบางด้วย กดน้ำหนักเลย แปะอันนี้ฮะ เรียบร้อย อ๋อ มันแปะตามคอมพิวเตอร์เลย โอเค มันขึ้นให้แปะตามคอมพิวเตอร์ โอเคครับ ถ้าอย่างนั้นก็ง่ายหน่อย
I have a package to send.
คือใน คอมมันขึ้นยังไงก็ตามนั้นเลยนะครับ ให้แปะ โอเค สแกนเรียบร้อย อู้ สแกนดีเดเวีย โอเค แปะให้หมดฮะ เขาให้แปะให้หมด นี่ มันก็จะครบพอดี นี่มันมีจอบอกอยู่นะครับ โอเค ได้เลยฮะ
That was great.
มาคิดตังค์ขอบคุณครับ คนซื้อตั๋วไหมมีเหมือนกัน โอ้ โห แม่ง
I have a letter to send.
โอ้ยนี่เป็นซองจดหมายธรรมดานะครับ โอเค ซองจดหมายธรรมดาไม่มีอะไรใช่ไหม แล้วก็อันนี้คือ อ๋อ หยอดนี่ หยอดใส่เข้าไปได้เลย นี่ เรียบร้อยครับ โอ้โห ส่งทางรถไฟซะด้วย
Good.
ขอบคุณครับ
Thanks.
ขอบคุณครับ มาต่อเนื่องกันเลยครับ ต่อเนื่องกันเลย โอ้ย อันนี้
I'd like to send a letter.
อันนี้ค่อยง่ายหน่อย อันนี้เขาเอาไปยัดอย่างเดียวไง เหมือนรถไฟจะมาแล้วนะครับ ล่าสุด
I'd like to send a letter.
มาแล้วด้วย รถไฟมาแล้วฮะ รถไฟมาแล้ว ใครที่จะขึ้นรีบเลยนะครับ
Appreciate.
ขอบคุณฮะ ขอบคุณฮะ 20 process นะครับ ใน ทำงานนี้
I'd like to send a letter.
20 process แป๊บเดียวเท่านั้นแหละ ผมว่างานมันไม่ได้ยากครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ วุ่นวายมากตอนนี้ two way แล้วก็เมืองนี้ เมืองนี้ถูกแล้ว แล้วก็ senior ส่วนลดคนสูงอายุนะครับ ได้เลยฮะ two way แล้วก็เมืองนี้ถูกแล้ว โซน A นะครับ แล้วก็ส่วนลดของพนักงาน คนทำงานกระเป๋า แบกกระเป๋าเยอะ โอเค อุ้ย มากันอย่างเนื่อง มากันอย่างเนื่องเลย โซน B worker อ่าฮะ ครับผม เราต้องไปทำงานห้องนู้นไง อันนี้เราสลับกันไปสลับกันมาเนี่ย โอ้โห มาครับ อันนี้คืออะไรเอ่ย อันนี้คือเอกสารเหรอ มีเอกสารส่งมาครับ เอกสารสแกน อ๋อ สแกนแล้วทิ้ง อ๋อ เขามารับ ไม่ใช่ทำลายทิ้ง เขามารับของที่ส่งมาจากรถไฟ อ๋อ โอเค นี่ อันนี้เป็นรับของครับ โอ้ ขอบคุณครับผม มี ตั๋วรับของสแกนได้ครับผม
I have a package to pick.
แป๊บนึงนะฮะ เดี๋ยวเอาให้นะครับ เป็นกล่องนี้เนาะ ของคุณนะครับ ของคุณคนนี้ โอเค ได้เลยครับ สแกนจ่ายเรียบร้อยครับ ID ที่ 120 ได้เลยครับ
Appreciate it.
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ต่อเนื่องกันมาครับ ต่อเนื่องกันมา
I have a package to pick up.
อันนี้มาเอา ของนะ ครับ ID ที่ 6706 ID 6706 นะครับ กล่องนี้ นี่เลย โอ้ย เอาว่ะ คนมาเอาของว่ะครับอันนี้
That was smooth.
โคตรดีขอบคุณครับผม เดี๋ยวขายตัวแป๊บนึงนะฮะ ทำงานคนเดียวที่นี่ มันก็จะวุ่นๆหน่อยนะครับ อันนี้ student แล้วก็พาสัตว์เลี้ยงไปด้วย โอเคครับ two way เมืองแรก โอเค ไม่มีส่วนลด อุ้ย กระดาษหมด แม่งเอ้ย กระดาษหมดเฉยเลย แป๊บนึงครับ สักครู่ฮะ รีคอมแป๊บ โอเค
Thanks a lot.
กระดาษหมด thanks a lot ครับ thanks a lot thanks a lot โอเค ID เท่าไหร่ 5329 5329 ครับ ใกล้จะหมดแล้ว อันนี้เดี๋ยวรอรถไฟเที่ยวหนึ่งส่งของไปต่างรัฐนะฮะ ต่างจังหวัดอันนี้
Sweet.
ขอบคุณครับ
I have a package to pick up.
อันนี้เขามาเอาของกันวะ ครับผมแพ็กเกจนะฮะ 7196 โอเคครับ 7196 นี่เลย นี่เลยฮะ ได้แล้วครับ อันนี้ unlock สี อ๋อ unlock สี โอเค มี level up unlock สี อันนี้ ID อะไรครับ 983 6 เหรียญนะฮะ เป็นจดหมายครับผม นี่ซองจดหมายฮะ เออ มีหลายรูปแบบเหมือนกัน อันนี้ซองจดหมายครับ อันนี้ 675 675อ๋อ 675คืออันนี้ เออ มันสะดวกดีตรงที่ว่าเขามาให้แล้วอ่ะ มันง่ายฮะ คือถ้าเราไปงมมันเองนี่น่าจะหายากอยู่
Appreciate it.
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ เหลือไม่กี่ท่านเอง ครับผมเอาของนะฮะ 465 โอเค เป็นจดหมายครับผม 465 เป็นซองนี้นะฮะ สแกนแป๊บหนึ่ง9 เหรียญครับ นี่เรียบร้อย ขอบคุณครับ เอ้ย มีของมาใหม่อีกแล้ว โอเค โอเค มีเมืองนี้ เอาเมือง A โซน A นะครับ worker สวยครับ ขอบคุณครับผม
That's what I call proper.
ใกล้จะครบแล้ว อีก 2 ท่านเท่านั้น สแกนเพิ่ม นี่ยัดเข้าไป ID ที่ 862ไปครับ เป็นซองไปรษณีย์ซองจดหมาย สแกนปึ๊บ เหลืออีก 2 เท่านั้น
Thanks.
อีกคนเดียว อีกคนเดียวครับ มาครับ level up อีกแล้วหรือไม่ quest จะผ่านแล้วนะครับสำหรับห้องนี้ เอาว่ะ เรียบร้อยสแกนแล้ว เป็นจดหมายนะฮะ เหลืออีกกล่องหนึ่งของใครวะ ต้องมีสักคนหนึ่งอ่ะในเนี้ยใช่ไหมยังเหลือที่เป็นกล่องอยู่นะครับ ตอนนี้ เย่ task เสร็จแล้ว ต่อไปคืออัปเกรดขั้น 3 เก็บ1,000 เหรียญ
Hi.
โอเคเลยครับ ได้เลย 756 เอ้ย 754 ใช่ไหม ID ถูกต้องไหมเช็ค ID ก่อน โอเค 664 ครับ 764 โทษที นี่ฮะ ได้เลยเรียบร้อย
Appreciate it.
ยังไม่รู้ว่าไอ้ของนั้นคือของใครนะฮะ ไอ้ที่มันเป็นกล่องเหลือกล่องสุดท้ายละ หรือยังไงไม่รู้ สแกนมาปุ๊บ โอเคครับ 399 โอ้โห ราคาเกงยีนไม่ได้ 399 เหลืออันเดียว โอ้โห แล้วทำอยู่คนเดียวด้วย ตังค์จะ1,000แล้วฮะ เดี๋ยวก็คงได้ น่าจะได้อัพอยู่แหละผมว่า
I'd like to pick up a letter.
ครับผม 910 คนนี้ เอายังอีกเหรอ มันเหลือกล่องเดียวนะฮะ ยังไม่มีใครมาเอาเหรอกล่องนี้ เออ เดี๋ยวอาจจะตีกลับหรือเปล่านะครับ อันนี้ขอบคุณครับ
That was great.
มีคนมาตั๋วแล้ว มีคนขายตั๋วแล้ว โอ้ย ตาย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  มาดูตั๋วก่อนนะฮะ ไม่มีอะไรนะครับ อันนี้เราไปรับสินค้าเพิ่มด้วยนะ รถไฟเพิ่งเอามาส่งนะครับ นี่โซน B นะครับ แล้วก็นี่กดนี่ปุ๊บปริ้นออกมา อันนี้เราชำนาญแล้วครับ ตอนนี้ทางเดียวโซน B แล้วก็ worker นะครับ ส่วนลดได้เลยครับ ได้เลย โอ้โห เวลาเหมือนจะเดินเร็วด้วยปะ one way แล้วก็เมืองแรกแล้วก็เพจนะครับผมได้เลยฮะไม่มีส่วนลดใดๆทั้งนั้น
Thank you so much.
ขอบคุณครับขอบคุณครับแป๊บนึงนะฮะเดี๋ยว ถอยรถไปเอาก่อน มีโหลดมาครับมีโหลดมาโหลดของมา มาแล้วซิ่งรถซิ่งมาแล้ววะซิ่งรถเข็นวะแล้วกด shift มัน boost ได้ด้วยไงประเด็นโอเคโหลดมา โอ้โห ของใหญ่อยู่นะของเพียบเลยอันนี้ ฝากมานะครับของที่ฝากมาทำเงินได้ถึง 1,000 เพื่ออัพเป็น tier 3วะสถานี tier 3จัดไปจอดรถก่อนจอดรถก่อนโอ้โหลูกค้ามาไม่พักเลยสวัสดีครับมาแล้วฮะสแกนของอีกแล้วอันนี้ โอ้โหน้ำหนักอันตรายครับสินค้าอันตรายด้วย Put your shelf อันนี้คือรอส่งอย่างเดียวนะครับอันนี้ ครับนี่ฮะ มาเอามีคนมาเอาแพ็กเกจเพิ่มครับผม
Like to pick up my package.
ID 9708 9708 คือกล่องนี้นี่เพิ่งมาเลยครับเพิ่งมาเมื่อกี้เลยนะฮะ เพิ่งลงรถไฟมาเมื่อกี้เลย โอเคครับเรียบร้อยโอเคอันนี้มาส่งนะฮะส่งจดหมาย
Then.
โอ้ทำทุกอย่างจริงนะครับส่งคนขึ้นรถไฟตรงนี้เลย
Hi.
นะครับผมนี่เหมือนกันเลยอันนี้จดหมายโอเคครับ
You rock.
ได้เลยฮะขอบคุณครับ you rock you rock ด้วยอีก1,000มันจะปลดหนี้ได้ไหมเนี่ยเอ้ยว่าไงครับ4944เนาะอันนี้นี่อันนี้เลยครับกล่องนี้เลยมารับกล่องด้วยอันนี้คือไปต่อไหมรับกล่องเสร็จปุ๊บขึ้นรถไฟต่อหรือไปหรือเปล่าอันนี้ นะครับอันนี้ยังไงฮะโอ้โหทรงเหมือนแรปเปอร์เลยTwo way นะครับผมแล้วก็เมืองแรกไม่มีส่วนลดโอเค ครับส่วนอันนี้แหละอันนี้ one way เหมือนกัน เมือง2ใช่ไหมเมือง2โอเค senior ส่วนลดผู้สูงอายุครับผม อุ้ยคุณผู้หญิงว่าไงครับอันนี้ one way โซน B แล้วก็ student ฮะ เรียบร้อย
Thanks a lot.
Thanks a lot thanks a lot เลยจังหวะนี้ มีจังหวะให้ผมได้พักบ้างยังครับแล้วก็อ๋อเออว่ะใช่ part ที่แล้วที่ผมแบบว่าบอกว่ามันทาสียังไงนะไอ้ที่ทาสีครึ่งนึงอ่ะ จริงๆแล้วมันมีวิธีกด อยู่นะครับ
Prices keep going
เขาจะให้เราทาสีแล้วก็เหมือนกับว่าให้เลื่อนลูกกลิ้งเมาส์ลงมั้งแต่ว่าเหมือนมันไม่มีให้เลื่อนนะตอนที่ผมจะทาจริงๆเหมือนมันไม่มีนะ
Looking for trouble?
มันไม่มีให้เลื่อนฮะมันก็เลยผมก็เลยว่าถามหาเอ๊ะมันทายังไงหรือว่ามันจะมาตอนตัวเต็มหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าตอนที่เราเล่นตอนนี้ยังเป็น demo อยู่นะครับไม่รู้ว่าเกมมันสั้นแค่ไหนยาวแค่ไหนนะคือมันอาจจะเล่นยาวๆไม่ได้นะฮะอย่างที่ทุกคนต้องการนะอันนี้ต้องดูก่อนเหมือน
Hey.
demo อาจจะจบใน part นี้ก็เป็นได้ไม่แน่ใจ นะครับเพราะว่าถ้า task เสร็จแล้วคือถ้าเป็นเกม demo ทั่วๆไปเนี่ยถ้ามันเสร็จครบ task เกือบจะแทบจะหมดแล้วเนี่ยมันก็ต้องรอตัวเต็มถูกต้องปะล่ะ ผมไม่แน่ใจว่าเกมนี้จะเป็นยังไงนะฮะจะจบ task แล้วแบบจบเลยไหมหรือยังไงอันนี้เมือง2โอเคครับผมขยายกระเป๋าฮะแต่เกมดีนะผมบอกเลยค่อนข้างดีเลยฮะ two way แล้วก็โซน A ไม่มีส่วนลดครับผม มากันต่อเนื่องเลยฮะ จะได้ 1,000 หรือยัง quest โอ้ เสร็จแล้วฮะ task เสร็จแล้ว ว้าว เสร็จเรียบร้อย กระเป๋าขยายกระเป๋าเพิ่ม thank you โอ้ยังไม่เสร็จอีกนิดนึง
Kindly.
อีกนิดนึง อีก5เหรียญ อีก5เหรียญ มีใครมาอีกไหมฮะ หรือไม่มีแล้ว หรือยังไง อันนี้ไม้ม็อบก่อน ถูพื้นก่อน พื้นเปื้อน พื้นเปื้อน โอ้โห นี่ฮะ ขยะมาอีกแล้วเนี่ย เฮ้ย ผมไม่ชอบเลยว่ะ ขยะอะไรเนี่ย โอ้โห เต็มไปหมดเลย ข้างนอก
I should have gone to
อย่ามาทิ้งขยะกันตรงนี้นะครับผม อันนี้ไม่น่ารักเลยว่ะ เก็บขยะ sell take take อ๋อ take take ก็ take อย่างนี้
The good days are long.
เลย มาแล้วมีคนมาแล้วนี่ เดี๋ยวเราเอา1,000ลงทุนไปเลย ครับ
What do you think?
มาครับ one way zone B ขอบคุณครับ มาใกล้ละใกล้ละ
Done, young man.
พอดีพอดี ไม่ใช่อีก5เหรียญนี่หว่า มัน950 ไม่ใช่900นี่995 ผมก็ดูผิด โอ้ยหลอนอีกแล้วผม โอเคครับ อีกนิดเดียวเท่านั้น เร็วๆทุกคนอีก40เหรียญเนี่ย จะ100แล้วเนี่ย เอ้ยจะครบอยู่แล้วนิดเดียวเอง อ๋อเออว่ะ ผมลืมมาเก็บเงินในห้องน้ำไง
So much work,
ใช่ไหมโอ้โหห้องน้ำแม่งเลอะเทอะเปื้อะเปื้อนจัด
so little time.
แป๊บนึงนะครับทำความสะอาดห้องน้ำก่อนเลอะเทอะเปื้อะเปื้อนกันไป ลูกค้าไม่ชอบพอใจ
Excuse me?
ขอโทษนะครับ excuse me excuse me ขอโทษครับ นี่ไง100กว่าเหรียญนี่ได้แล้ว เงินครบแล้วใช่ไหมอันนี้เราก็อัปเกรดได้ครับ จังหวะนี้ อัปเกรดเลย เดี๋ยวเราอัปเกรดเลยครับผมว่าไงจ๊ะโซนนี้นะฮะ แล้วก็โซน B โอเค student กระเป๋าเยอะ ไม่ใช่ ให้เขามาเก็บขยะด้วยไหม เดี๋ยวอย่าเพิ่งเก็บอย่าเพิ่งเก็บ อัปเกรด station level 3ครับ เอาว่ะ เออ เอาดิ รอเลยฮะ อัพแล้วเรียบร้อย อันนี้คืออัพโซนไหนมา โซนที่ 3 ฮะ Go the service room เอาว่ะ service room เหรอ แป๊บหนึ่งนะ โอ้ย มีของมาอีกแล้วฮะ มีไปรษณีย์มาอีกแล้ว โอ้ my god แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งไปรษณีย์มาอีกแล้ว เข็นมาเลยบื้นมาวะนี่ขี่สเก็ตบอร์ด service room อยู่ฝั่งนู้นฮะ โอ้โห ฝั่งนู้นเลยนะ แล้วสถานีใครเป็นคนดูวะเนี่ย เราเหรอ โอ้ย ให้ตายเถอะ อะไรกันครับเนี่ย ไปไปนู่นไปนู่น รถไฟยังไม่วิ่ง มีมาตรงนี้ฮะ service room อย่าบอกว่าสามารถจ้างลูกน้องแล้วป่ะ service room เนี่ย เมื่อรถไฟมาถึงสถานีให้ไปดูที่คอมพิวเตอร์นะครับ เพื่อรับข้อมูลภารกิจได้ คุณจะปฏิเสธหรือจะรับก็ได้ หรือไม่รับก็ได้ อ๋อ ง่ายๆทำงานทำความสะอาดรถไฟนะครับ โอ้โห แล้วลูกน้องเราก็ยังไม่มีเด้อทำไปเล่นไปเด้อนี่ไงครับ task มาครับ ได้200 EXP กับ 200 เหรียญ ใครจะไม่เอาละฮะ รับเลยฮะ งานนี้ไงเราก็ต้องรับอยู่แล้ว มีโทรศัพท์อ่ะฮะ มาแล้วครับ คันไหนคือคันนี้เหรอทำความสะอาดคันนี้ฮะ โอ้โห รับทำทุกอย่าง แทบจะทุกอย่างจริงๆฮะ ผมบอกเลยนี่ ดีนะมันจะมีไอ้ที่ถังอะไรให้เราตรงนี้นะครับ ถ้ามันไม่มีนี่คือแย่เลยนะฮะ ผมบอกเลยว่าแย่จริง เราต้องเดินไกลมาก อย่างน้อยมันยังมีถังไง หยิบถังขึ้นรถไฟไปเลยครับคอยมาเราทำความสะอาดคันนี้ด้วย โอ้โห อะไรวะเนี่ยมันเป็นรกอะไรมาก่อนมันเป็นอะไรเจออะไรมาวะเนี่ยโอ้โห คุณลูกค้าเอ้ยโอ้โหแล้วดูฮะ สภาพ แบบ แต่มันเช็ดง่ายอยู่นะ เช็ดง่ายอยู่ครับนั้นเราถูพื้นก่อนไหม ถูไปก่อนแล้วกันนะฮะไม่แน่ใจนะฮะมีกี่โบกี้ก็เยอะอยู่เหมือนกัน อ๋อมันมีบอกอยู่นะครับว่าหลอดเท่านี้เท่านี้อะไรเงี้ย อันนี้คืออะไรผมคลิกขวาเพื่อไฮไลท์อ๋อมันจะไฮไลท์ให้ได้เลยแป๊บนึงก็นึงอ่ะหยิบถังน้ำไปก่อน มันต้องมีอยู่ท้ายโบกี้นี่แหละผมว่าใช่ไหมเปิดประตูมาโอ้ยน้ำหกอ้าวชิปเป่งแล้วโอ้อะไรวะหน้าทำน้ำหกเฉยเลยโอ้ยาวอยู่นะ มันกี่ชุดอะกี่โบกี้วะโอ้โหยาวอยู่นะทำไปเล่นไปมีถังน้ำฝั่งนี้ไหมครับเมื่อกี้ผมทำน้ำหกว่ะแล้วน้ำหกแล้วหายไปเลยด้วยนะ มีไหมฝั่งนี้ไม่มีฮะต้องไปเติมนู่นเลยโอ้โหเติมโคตรไกล เติมน้ำอย่างไกลเพราะฉะนั้นอย่าทำน้ำหกนะฮะทำน้ำหกไปได้เลยอันนี้ ก็เหลือแค่เช็ดถูนิดหน่อยมีกี่โบกี้วะเนี่ย1 2ใช่ไหม3ครับก็แค่3คันเท่านั้นเอง3โบกี้ฮะแต่มันยาวอยู่นะ มันยาวนะเนี่ย โอเคครับทำความสะอาดกันต่อ ครับเช็ดถูให้เรียบร้อยอ๋อมันจะไฮไลท์อย่างนี้เลย นี่ฮะกดคลิกขวาแล้วทำการไฮไลท์ได้ เช็คได้นะฮะโอเคเช็คเลย มีโซนนี้โซนนี้นี่ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ หมดยางหมดแล้วนะครับรีมูฟออกหมดแล้วโอเค อ่ะเอาออกมาวางข้างนอก โอ้โหทำทุกอย่างจริงนะฮะอันนี้แล้วมีคนมาซื้อตั๋ว4คนอันนี้มา4คนอีกโอ้โหเยอะอีก คนมาเยอะอีกแล้วฮะ โอ้ my god อะไรกันวะเนี่ยมาโคตรเยอะ เมื่อไหร่ให้จ้างลูกน้องได้กี่โมงฮัลโหลสักคนหนึ่งก็ยังดีนะผมว่าเรียบร้อย task เสร็จแล้วหลังจากนั้นก็ต้องขนถุงดำออกไปนะฮะอ้าวนี่ไงเวอร์ชัน demo สิ้นสุดลงแล้วนะครับขอบคุณที่คุณได้เล่นเวอร์ชัน demo นะครับสำหรับ Station Train Station Project นะครับตรงนี้ก็คือสิ้นสุดแล้วคุณสามารถเล่นต่อได้อีกนะเขาบอกแต่จะไม่มีฟีเจอร์อะไรเพิ่มเติมอีกแล้วนะครับก็คือต้องรอติดตั้ง ต้องรอติดตามเวอร์ชันตัวเต็มเท่านั้นนะครับผมยังมีอะไรอีกมากมายที่รอคุณอยู่นะครับแล้วก็มี feedback ให้ด้วยโอ้โหแต่ยังเล่นต่อได้นะฮะตรงนี้แต่ไม่มีอะไรเพิ่มเติมแล้วดิ โอ้โหฟีเจอร์หมดแล้ว มีให้ดูแค่นี้ครับอ้าวเดี๋ยวไอ้ขยะที่เหลือล่ะไปแล้วเหรอเอ้าเดี๋ยวไอ้ขยะที่เหลือมันยังไม่นี่เลยถุงขยะคุณจะไปเก็บเองใช่ไหม ไปแล้วฮะรถออกแล้วโอเคตามนั้นคือจบ ถึงว่ามันไม่มีลูกน้องให้จ้างครับอันนี้คือต้องรอตอนที่ อาจจะเป็นตัวเต็มเลยนะครับตอนนี้ก็คือหมดแล้วฟีเจอร์หมดทุกสิ่งทุกอย่าง ใช่ไหมครับ โอ้โหอันนี้น่าจะเป็นเฮ้ยรถไฟมาเฮ้ยเกือบไปแล้ว อันนี้รถไฟส่งตู้จดหมายนะครับมา โอเค อันเก่าเรายังไม่ได้เอาไปเข้าเลยเข้าตู้เลยอันนี้อันใหม่มาอีกโอเคเอาของลงแล้วครับใครเดี๋ยว อะไรใครวะฮะ อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย ไม่เอา อะไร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 กันใครมันมาประท้วงท้วงอะไร ท้วงอะไรเฮ้ยตำรวจมาเฮ้ย
Just did.
เอ้าคุณตำรวจ
Beating up pedestrians, eh?
ผม ขอโทษ seriously จ่าย200เดี๋ยวกูเพิ่งทำงานมาไอเวน
Oh,
<laughs> โอ้แม่งเอ้ย
well then.
โดนตำรวจจับอะไร ยังไม่ไปอีก โอ้ยแล้วอยู่ดีโดนตำรวจจับเฉยเลยฮะโอ้โหอะไรวะเนี่ย ไปเลยไปเลยนี่ไล่วิธีอื่นก็ได้แม่งเอ้ยเอากระบองตีก็ไม่ได้ตำรวจจับฮะโอ้อะไรวะเนี่ยแล้วคุณจะมาประท้วงทำไมตำรวจไม่ดูคนประท้วงล่ะเฮ้ยมาจับคนโอ้โหเจ้าของสถานีนี่เขาวุ่นวายเขาว้าวุ่นเนี่ยเห็นไหม
Now that's what I'm talking about.
เขาเดือด ร้อนเนี่ย คุณมาจับ ผมทำไมรถกูเพิ่งทำงานได้เงิน 200 กูเสียค่าปรับ200ไอ้บ้าเอ้ยจะรั่วเลย191นะครับอันนี้โอเคครับผมได้เลยชดใช้กรรมอีกแล้วนะ
I'd like to pick up a letter.
ฮะ
Thanks a lot.
โอเคครับแตงครับแตงครับทีนี้ก็เหลือแค่นี้ เลยนะฮะ
I'd like to pick up my package.
อ๋อ จบ demo แล้วก็เหลือแค่นี้เลยโอ้โหไม่คิดว่ามันจะเร็วขนาดนี้นะตอนแรกคิดว่ามันจะไปต่อได้มากกว่านี้นะฮะ8629อ่ะฮะ ของเต็มคลังแล้วเนี่ย ของแม่งก็มาเรื่อยๆเลยครับ เต็มคลังสุดๆขอบคุณครับมาเลยฮะ ต่อเนื่องมาครับผมจดหมายนะฮะสแกนเรายังไม่ได้เอาเคยเอาขึ้นรถเลยปะ เหมือนแบบใส่อย่างเดียวหรือว่ามันมีคนแผนกมาแอบมาเอาไปวะอ๋อซึมมา ครับผมมันมีแค่นี้จริงๆใช่ไหมโซน B แล้วก็ซีเนียร์แล้วก็กระเป๋าเพิ่มเฮ้ยแต่ว่าอีเวนต์ไอเปิดหมวกผมยังไม่รู้เลยว่าทำอะไรได้วะใช่ปะคือตอนนี้มีอีเวนต์ล่าสุดมาประท้วงฮะเราไม่เอาสถานี มาประท้วงแล้วตำรวจก็ไม่ทักท้วงด้วยนะ มาอยู่ดีๆก็มาโดนจับเฉยแทนที่จะไอจับไอคนประท้วงมันมาก่อม็อบอะไรเนี่ยแม่งไม่จับมาจับกูเฉยเลยโอ้โหเจ้าของกิจการนี่ปวดหัวนะครับบอกเลยเป็นอย่างนี้แม่งตำรวจ อยู่ข้างประชาชนอะไรที่มันถูก ควรทำไมไม่ดูให้ถูกต้องวะทำไมคุณตำรวจนี่ถ้าผมฟาดใครมั่วตัวผมก็ผิดเหรอผมก็นึกว่ามันให้ฟาดได้อะไรได้อย่างเงี้ย
Someone needs to straighten them out.
แม่งไม่ได้เหรอโอ้ยให้ตายเถอะ มันจะพอไหมเนี่ยไอ้ที่เก็บเหมือนจะไม่พอแล้วนะเอาของมาเนี่ย แป๊บนึงครับไม่รู้ใครมาเอาอะไรหรือเปล่าแต่ว่าขออนุญาตครับเข็นไปเอาก่อน มาอีกแล้วฮะเยอะเหลือเกินโอเคหมดพอดีเป๊ะ มันไม่มีจริงแล้วหรอมันไม่สามารถอัพได้แล้วหรอ4100โอเคครับไม่สามารถอัพได้แล้วก็ไม่เป็นไร ของที่แบบว่ามารับนี่เยอะมากเลยนะฮะของฝากมีคนเอาฝากไหมไม่มีฮะ
I'd like to pick up a letter.
ระบายของไปหน่อยก็ได้นะฮะ565เป็นซองจดหมายครับ565สแกนปึ๊บเรียบร้อย
Nail.
749ซองจดหมายอันนี้นะฮะ749 นะครับผมคุณแดเนียลจัดไป โอ้ย มันต้องอัพได้เพิ่มดิ ใช่ปะมีอีกไหมอะมันอัพได้แค่นี้จริงหรอโอ้โหอัพขั้น3คือจบเลยเหรอ เราอะ one way โซน A student ครับผม เอ้ากระดาษหมด อะไรวะ แป๊บนึงครับ สักครู่ reload กระดาษแป๊บ สแกนฟึบแล้วก็มี one way โซน A senior แล้วก็กระเป๋าเพิ่ม โอเคครับโอเค
What I'm talking about.
เฮ้ยมันไม่ได้จริงหรอ เอาดีจริงปะเนี่ย แป๊บนึงเอาปิด อันนี้ปิด เดี๋ยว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 อันนี้ผมกดปิด กดเปิดก่อน แป๊บนึง เผลอกดผิดจะกดโทรศัพท์จะไอ้นี่ไง จะเอาให้เขามาเก็บขยะ 50 ออเดอร์ 50 แล้วก็อัปเกรด warehouse นี่ไง มันยังอัปเกรดได้อยู่ครับ อัปเกรดที่เหลือให้เต็มได้ที่เหลือมันล็อกครับฟีเจอร์อื่น อันนี้ก็ล็อกแล้วคือ full game เท่านั้น เหลือแค่ห้องน้ำเนาะ500 โอเค นั้นอัปเกรดห้องน้ำแล้วกันทำงานอัปเกรดห้องน้ำก่อนฮะ น่าจะเพิ่มอีกห้องหนึ่งแน่เลยผมเชื่อผมปะ <laughs> มันมีห้องแรกแล้วมันเพิ่มอีกห้องหนึ่งแน่เลยเวอร์โอเคครับ worker นี่ขอบคุณครับ Great Service นะ Service ได้ดีมากเลยนะ 146 เป็นซองจดหมายนะครับ ของคุณเควินได้เลยครับ คุณเควิน นี่ตั้งชื่อไปทั่วแล้วตอนนี้ ได้เลย ฮะ
I have some.
อันนี้นะฮะของคุณแนนซี่นะครับผมโอเคได้เลยฮะแนนซี่ <laughs> สแกน
Thank you kindly.
ขอบคุณครับขอบคุณครับ มาเลยครับไอ้หนุ่มแรปเปอร์ว่าไง
I'd like to pick up my package.
แม่งทรงเองมันได้จริงๆว่ะ6438ได้เลยครับ น่าจะเป็นกองใหญ่อยู่พอสมควรนี่ อันนี้เลย สแกน วางอ๋อฮะ
That was great.
หาเงินซ่อมห้องน้ำเพิ่มก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วครับ หลังจากนี้ เดี๋ยวอัปเกรดห้องน้ำก่อนแล้วกัน เดี๋ยวมันมาอีกแน่เลยอ่ะ กล่องมันเยอะเกินนะฮะ ตอนเนี้ย นี่นะครับ เอ้ย เดี๋ยวนะ คุณนะครับ เหมือนเจ๊แนนซี่เมื่อกี้เลยใช่ไหม ที่เพิ่งมาเอาสวีทขอบคุณครับ ขอบคุณครับ คนนี้มาส่งซองนะครับ ซองเอกสารเนาะ โอเคครับ 500ยังใกล้แล้วจะใกล้500แล้วครับ อีกแป๊บเดียว
We'll manage
โอ้โหทำแม่งทุกสิ่งอย่าง
somehow.
ทุกสิ่งอย่างจริงๆอันนี้ ก็ไม่มีส่วนลด โอเคครับผม ไม่มีส่วนลด one way เมือง2 worker ครับนี่ไงทำงานจนชำนาญ แรกๆอาจจะติ๊กกึกกึกกักนะฮะ ตอนนี้คือชำนาญละ ชำนาญแบบชำนาญสุดๆ นี่เป็นไง ชำนาญจัดๆ two way region 2 นะครับ แล้วก็ปริ้นเลย
That's more it.
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ โอ้โห มีคนมาเอาแพ็คใหญ่มาแล้วว่ะ คนมาฝากของครับ อันเบิ่มๆเลย อันนี้สินค้าอันตรายแปะเรียบร้อยครับ ยังไม่เคยได้ส่งเลย รอส่งอยู่นะเนี่ย อันเนี้ย16 เหรียญ มารับสินค้าครับผม ID 2285 โอเค 2285 อันนี้เลยครับ นี่เลย สแกนถูกต้อง จ่ายเงิน ขอบคุณครับ
Now that's what.
5 เหรียญการที่จะได้500 เหรียญนี่มันยากยาก ID 514 514 ครับ เป็นซองจดหมายนะครับ ของคุณเชอรี่ เรียบร้อยครับ คุณเชอรี่อ่าฮะ เรียบร้อย มา ไอ้หนุ่ม
Well, looks like it's going to rain.
ไปไหนเอ่ย ไปเที่ยวเดียว โซน B แล้วก็ worker ใช่ไหม เราจะเดินชนกันดิครับเมื่อกี้เขาเดินชนกันเฉยเลย Two way region A ไม่มีส่วนลด ได้ทีละ5เหรียญ5เหรียญอ๋อ
I'd like to send a letter.
เขามีตั๋วแล้วก็ส่งจดหมายด้วยได้เลยครับ ส่งจดหมายเรียบร้อยอ่ะกด
Awesome.
Awesome ขอบคุณจ้าเหลือแค่30เหรียญเท่านั้น เร็วๆเข้าเราจะได้อัพห้องน้ำเพิ่มที่เหลือก็คือรออย่าง เดียวนะฮะ
If only there was a way around.
อัพห้องน้ำมา1ห้องเชื่อผมดิ <laughs> อัพห้องน้ำนี่คืออัพมา1ห้อง นี่เอ้ยได้แล้วนี่ไง
Anything's possible,
มาเก็บตังค์ ห้องน้ำไง
if you really want it.
เก็บตังค์ห้องน้ำก็ได้เพิ่มแล้วนะครับตอนเนี้ย เอาว่าเก็บตังค์ห้องน้ำได้เพิ่ม3610 3610นี่ไงกองใหญ่ไปแล้วเว้ย กว่าจะมีเจ้าของมาเอาเฮ้ยแล้วเราต้องเอา ของขึ้นขนไหมหมายถึงว่า
Well done, young man.
อ๋อนี่ไงโหลดนี่ไงเราโหลดของกลับคืนตอนนี้รถไฟมานี่ไงก็ว่าอยู่มันต้องส่งของด้วยนี่ครับนี่มันต้องส่งของขึ้นกลับขึ้นไปนี่ด้วยว่าอยู่เราดองไว้ทำไมนี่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 โหลดขาขึ้น มีไหมขาลง มีเอาขึ้นแล้วครับโหลดขึ้นรถไปแล้วรถไฟ นี่ไงผมก็ว่ามันต้องเอาขนขึ้นเองบ้าเหรอ รออีกแป๊บหนึ่งเดี๋ยวรถออกเอาของมาเพิ่ม มันต้องไม่ควรดองอย่างนี้สิใช่ไหมมันต้องควรเอาขึ้นรถเฮ้ยเดี๋ยวโอ้โหไปแล้ว แม่งเร็วซะด้วยขอโทษนะครับขอโทษนะครับอุ้ยชนน้องหมาด้วยขอโทษครับคนส่งแล้วก็ต้องส่งให้เขาด้วยนะครับนี่นี่แล้วไอ้ซองจดหมายล่ะ ซองจดหมายเขาก็มาส่งกันเยอะอยู่นะ สงสัยเราต้องดึงเอาออกมาด้วยนะครับไม่งั้นนี่ไม่ได้เลยนะอย่าบอกว่าซองจดหมายเขาก็ดึงให้แล้วใช่ไหมไม่ต้องเดินไปหยิบอย่างนี้ถูกต้องไหมไม่มีแล้วนี่ไงมันเต็ม10แล้วครับที่ส่ง income เข้ามาอันนี้ output ออกเข้ามาฟึบโอเคมารับใช่ไหมครับได้เลยฮะสักครู่2,500 ID 2,500คืออันนี้เลยเพิ่งมาเลยนะครับของเพิ่งมาเลย เร็วมากคนก็ซื้อตั๋วกันเยอะแยะไปหมด reject เลยไหมหรือปิดแม่งเลยไหมปิดไปเลยไหม ปิดพักไปก่อนหรือไงอันนี้ คนมาเยอะเยอะ two way โซน B ครับ กดแบบเพลินๆ two way เหมือนเดิมแล้วก็โซน B เหมือนเดิม student ได้เลยครับ student มาอันนี้ ฮะ one way แล้วก็โซน B กระเป๋าหนักกระเป๋าหนักครับ extra ขอบคุณครับขอบคุณครับไปเราไปอัพห้องน้ำกันเลยดีกว่าครับมา นี่มันมีให้อัพแค่อันเดียวคือห้องน้ำนะครับแล้วมี shop ด้วยมี arcade room มี photo room นะครับมี coin deli เป็นโซนซักรีดด้วยนะครับมี ที่พักพนักงานให้ด้วยนี่เกมเต็มจะมีประมาณนี้เลยนะฮะผมบอกเลยว่าน่าสนใจมากอันนี้นี่ไงผมบอกแล้วมาอีกห้องนึงฮะ <laughs> ห้องหนึ่งจริงๆด้วย หลังจากนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับคือ ก็เล่นไปตามนี้ได้เรื่อยๆนะครับคือสแกนเอา สแกนของแล้วก็ทำความสะอาดได้นู่นนี่นั่นได้นะฮะก็มีประมาณนี้นะครับนี่สำหรับการที่เรานั้นเป็นนายสถานีแบบชั่วคราวนะฮะขอบคุณมากครับนายสถานีชั่วคราวนี่เดี๋ยวเราจะได้เป็นสถานีเต็มตัวตอนปลายปีเลยนะครับที่ผู้พัฒนาได้เขียนเอาไว้นะครับประกาศเอาไว้ว่าเราจะเปิดตัวเกมนี้ภายในสิ้นปีหรือปลายปีนี้นะครับผมโดยประมาณนี้นั่นเองนะฮะเราจะได้เล่นกันตัวเต็มแล้วผมนี่รอเลยรอไม่ไหวที่จะได้เล่นแล้วนะครับสำหรับเกมนี้แบบตัวเต็มคือมันน่าจะมีอะไรให้ทำเยอะแน่ๆเลยผมมองว่า demo นี่ก็ถือว่ามีอะไรให้ทำเยอะอยู่นะทำได้หลากหลายอยู่เหมือนกันนะครับแต่ว่ามันสั้นเข้าใจได้ว่า รอตัวเต็มดีกว่าอะไรประมาณนั้นนะครับผมอ่ะสำหรับ part นี้ก็มีเพียงเท่านี้แล้วกันสำหรับ demo นะครับก็รอตัวเต็มกันได้นะครับก็รอกันต่อไปนะครับอีกสักพักหนึ่งนะครับขอบคุณมากๆเลยที่รับชมใน part นี้ด้วยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
It's time to jump up in the air. Jump up, don't be scared. Jump up and your cares will soar away. And if the dark clouds start to swirl, don't fear and shed a tear, 'cause I'll be your one-up girl. So let's all jump.